สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพ สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคูณคำโอเคนิติเทพนะครับ นี่คือตั๋วหนังทั้งหมด สี่สิบแปด ใบ หมายความว่าพี่โอดูหนังด้วยตั๋วหนังนี้ทั้งหมด สี่สิบแปด รอบนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันนี้วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กินเวลาประมาณ สี่สิบห้า วัน ดูหนังไปทั้งหมด สี่สิบแปด รอบนะครับ มีหนังซ้ำบางเรื่อง และใน สี่สิบแปด รอบนี้เป็นหนังที่ได้ดูจากการใช้ M-Pass ทั้งหมด สี่สิบห้า รอบ เท่ากับว่าพี่โอดูหนังที่ต้องเสียตังค์เองแค่ สาม รอบ แล้วก็ดูด้วยโปรโมชั่นในวันพิเศษด้วย คือวันที่เขาฉายวันพุธที่แล้วที่ฉายในราคา ยี่สิบเอ็ด บาท พี่โอก็ดูไป สอง เรื่อง Tenet กับเรื่อง เอ่อ หนึ่ง ยายบะครับ เอ่อ Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูร และเมื่อวันพุธที่แล้วก็คือเมื่อวานนี้วันที่ สาม มีนาคม ก็เป็นโปรโมชั่น สามสิบเก้า บาท เท่ากับว่าเสียเงินดูหนังไปทั้งหมด สำหรับรอบที่ต้องซื้อก็คือ แปดสิบเอ็ด บาท และ สี่สิบห้า รอบที่เหลือมาจาก M-Pass สามร้อย บาทเท่านั้น สามร้อย บาทในรอบเดือน ในรอบเดือนนี้ เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษ ซึ่งมีหนังใหญ่หลายๆเรื่อง หนังใหญ่ๆ ใหม่ๆหลายเรื่องเขาเลื่อนออกไป ไม่เข้าฉาย เมเจอร์ก็เลยยืดเวลาให้สมาชิกทุกท่านที่กำลังมี ผลเป็น Active อยู่นะครับ ก็คือยังอยู่ในช่วงอายุของสมาชิก ยืดให้พิเศษ สิบห้า วัน เท่ากับว่ารอบเดือนแต่ละเดือนปกติที่จะกินเวลา สามสิบ วัน เดือนนี้เดือนมกราคมที่ผ่านมานี้ได้ยืดอีก สิบห้า วันของพี่โอเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม มกราคม แต่เริ่มใช้วันที่ ยี่สิบสี่ ก็ยืดมาจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์วันพรุ่งนี้ ก็เลยเอาสามารถคุยในคลิปนี้ได้ว่านี่คือสถิติสูงสุดที่พี่โอเคยดูหนังด้วยอัตราค่าดูที่ต่ำสุดก็คือ สามร้อย บาทกับ สี่สิบห้า รอบ ตกแล้วก็ หนึ่งร้อย บาทก็ได้ สิบห้า รอบก็คือ ยี่สิบ บาท สาม สามรอบ ตกรอบละ หก บาท หกสิบหก หกถึงหกสิบเจ็ด สตางค์เท่านั้นนะครับ เป็นสถิติที่ต่ำการจ่ายเงินดูหนังที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ชีวิตของพี่โอ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Major Cineplex ที่คิดโครงการ M Pass ขึ้นมานะครับ สมัครเป็นสมาชิก M Pass มาได้คุ้มค่าอย่างนี้ ในแต่ละเดือนมันก็ไม่ได้เยอะเท่านี้หรอก ก็คือเดือนหนึ่งอาจจะมีหนังเข้าสัปดาห์ละ สี่ห้า เรื่อง ก็สมมติเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยสัปดาห์ละ สาม เรื่อง สี่ สัปดาห์ในหนึ่งเดือนก็อยู่ที่ สิบสอง เรื่อง สิบสอง เรื่อง สามร้อย บาท ก็ตกเรื่องละ สามสิบสี่สิบ บาทเท่านั้น ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้ว แล้วถ้าเจอโอกาสพิเศษดีๆแบบนี้นะครับ <laughs> มันจะดีหรือเปล่า โอกาสพิเศษ โอกาสปิดหนีโควิด ซึ่งในเรามาดูนี่ก็ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะมีบางท่านอาจจะดราม่าว่าพี่โอมาเสี่ยงในที่ที่ โควิดนะครับ คือโรงหนังตอนนี้เป็นโรงหนังที่มีความปลอดภัยสูงมาก เนื่องจากว่าใครๆก็กลัวโควิด ทุกคนก็ไม่มาโรงหนังไม่ใช่ที่แออัด แล้วทุกคนที่มาเนี่ยก็นั่งกันห่างกัน แต่ละคนก็จะเลือกที่นั่งห่างกัน แล้วทุกคนก็จะสวมหน้ากากอนามัย ในโรงภาพยนตร์นะครับ ถึงจะกินก็ก้มหน้าก้มตากินมันก็ไม่ไม่ได้ฟุ้งกระจาย ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นที่ที่คนจะตะโกนพูดใส่หน้ากัน แต่ละคนนั่งหันหลังเข้าหากันคือ คนที่นั่งข้างหน้าก็เห็นหลังของคนข้างหน้าไม่ได้หันหน้าเข้าหากัน โอกาสที่จะติดโควิดมันน้อยอยู่แล้ว แล้วแต่ละคนก็ไม่ได้พูดนะครับ จะมีเต็มที่ก็กินกินก็คือเอาน้ำลายเข้าปากไม่ได้เอาน้ำลายออกมา ก็ อันนี้พี่โอก็พูดสำหรับคนที่เป็นห่วงว่าสถานการณ์โควิดจะน่ากลัวในโรงหนังที่โรงหนังยังไม่เคยมีประวัติคนติดโควิดจากโรงหนังเลยนะครับ แต่เคยมีประวัติคนที่ติดโควิดมาแล้วเข้ามาดูหนัง อันนั้นเขาก็ทำความสะอาด Big Cleaning เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหากับเรื่องโควิดใดๆในโรงภาพยนตร์นะครับ ขอบคุณ Major Cineplex ที่คิดโครงการ M Pass ขึ้นมา แล้วพี่โอก็มีข้อสงสัยว่า ในเมื่อเราดูหนังได้ในราคา เจ็ด บาท หก บาท หกสิบเจ็ด สตางค์เนี่ย เจ้าของหนังค่ายหนังเขาได้ เขาได้เงินเท่าไหร่กันนะ ถ้าแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ เจ้าของหนังก็ได้ไป สาม บาทอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ป้ายข้างหลังเขียนว่าห้ามถ่ายแอบถ่ายมากถ่ายน้อยก็ห้ามถ่ายนะเขาหมายถึงห้ามถ่ายในโรงนะครับ ในโรงเราไม่ถ่ายโดยเด็ดขาด ในโรงก็ถ้าถ่าย ในขณะที่ภาพยนตร์กำลังฉายอยู่ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ภาพยนตร์นะครับ ระวังให้ดีอ่ะและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดที่พี่โอได้ไว้ดูมาทั้ง สี่สิบห้า รอบ รวมกับของ IMAX IMAX ก็ดู IMAX ดูที่นั่ง Honeymoon Seat ด้วยนะ Honeymoon Seat ราคา ยี่สิบเอ็ด บาท สอง เรื่อง Tenet กับยายบะ แล้วก็ที่นั่งก็ Honeymoon Seat เหมือนกันแหละ เรื่อง ดันเคิร์กนะครับ สามสิบเก้า บาท วันพุธ สองพุธ และไม่รู้ว่าพุธหน้าหรือพุธต่อๆไปจะมีโอกาสพิเศษแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีอีกก็อยากจะขอเชิญให้ทุกคนมาดูกันนะครับ กลับมาเยี่ยมโรงหนังสงสารพนักงานครับ ตอนนี้พนักงานเหงากันมาก โรงหนังเหงามาก โรงหนังก็ทำความสะอาดอย่างดี มีบริการอย่างดี พนักงานพูดเพราะดูแลเราเป็นอย่างดี แล้วจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มาหมุนเวียนกันมาที่โรงหนังเป็นประจำนะครับ ถึงจะพ้นโปรโมชั่น ยี่สิบเอ็ด บาท สามสิบเก้า บาทไปแล้ว แต่ในวันธรรมดาวันปกติที่แอปของ Major ก็ยังมีโปรโมชั่นที่ให้คนที่ใช้ Major ได้อั่งเปาบ้าง ได้ดูหนังในราคาพิเศษเรื่องละ หกสิบเก้า บาทบ้าง แปดสิบเก้า บาทบ้าง สามสิบเก้า บาทบ้าง หนึ่งร้อย บาทบ้าง อยู่ตลอดเวลาครั้งละหนึ่งรอบนะครับ แต่ถ้าจะ เอ่อ ดูไปเหลือเฟือแล้วจะมาอุดหนุนด้วยรอบพิเศษ รอบ รอบปกติที่ราคาเต็ม ราคาเต็มของหนังก็คือ สองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ แล้วแต่รอบแล้วแต่เรื่องแล้วแต่วันนะครับ แล้วแต่โรงด้วย ก็ถ้าสมมุติว่าตีราคาตัวหนังใบหนึ่ง ราคาสูงสุด สองร้อยแปดสิบ บาท หนึ่ง สิบใบก็ สองพันแปดร้อย บาทแล้ว ยี่สิบ ใบก็ ห้าพันหกร้อย บาท สามสิบ ใบ โอ้ พี่โอ ทั้งหมดนี้ราคาเป็นหมื่นแล้วนะครับเนี่ย นี่พี่โอเสียเงินแค่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท จากการดูหนังมูลค่าเป็นหมื่นบาทนะครับ เดี๋ยวหมื่นเท่าไหร่เดี๋ยวคิดอีกทีเราค่อยเขียนในคำบรรยาย นั่นแหละ คุ้มค่าขนาดไหน แล้วการดูหนังในโรงนี่มันก็ไม่ใช่การดูหนังแบบ แบบขาดสมาธิ เพราะว่าในโรงเนี่ยเราก็จะจ้องจอสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ๆ ระบบเสียงกระหึ่มเต็มที่ ต่อให้จะมีคนคุยข้างๆ ก็ไม่สามารถกลบเสียงของลำโพงได้ แต่ปกติเขาก็จะไม่คุยกันนะครับ แล้วคนที่สมาธิสั้นหรือสูญเสียสมาธิกับสิ่งรอบข้างบ่อยๆ ก็จะมีสมาธิในการดูภาพยนตร์ เพราะว่าไม่มีอะไรมาวอกแวกหรือวูบวาบให้เรารำคาญใจให้เราไขว้เขว เราก็จะดูภาพยนตร์เราจะได้รับอรรถรสได้รับความบันเทิง ได้รับสาระ ได้รับความรู้ ได้รับสิ่งที่ภาพยนตร์สอดแทรกให้เราอย่างเต็มอรรถรสเต็มประสิทธิภาพ และก็เป็นประสบการณ์การดูหนังที่ดีที่สุดนะครับการดูหนังที่ดีที่สุดนั้นก็คือต้องดูในโรงภาพยนตร์ และถ้าให้ดียิ่งขึ้นไปกว่านั้น เรื่องไหนที่มีระบบ IMAX เราก็ควรจะดูแบบ IMAX แต่สำหรับเรื่องที่ดูแล้วแล้วอยากจะไปหาประสบการณ์เพิ่มเติมเหมือนสวนสนุกก็มีโรง โฟร์ ดี เอ็กซ์ ซึ่งขณะนี้ยังไม่เปิดนะครับ คงจะเปิดในช่วง เอ่อ Godzilla King Kong ครับ ก็คลิปนี้อยากจะขอเชิญชวนให้ดูหนังในโรงภาพยนตร์กันเถิด แล้วก็มาเป็นสมาชิก M-Pass กันเถอะครับ M-Pass สำหรับบุคคลธรรมดาราคา สามร้อย บาทเท่านั้นดูได้ทุกโรงทุกสาขาทุกรอบเรื่องละหนึ่งรอบใน Major Cineplex ทั่วประเทศนะครับ ยกเว้น Paragon Cineplex กับ กับอะไรนะ Quartier เอ่อ Cineart ซึ่งถ้าจะดู สอง โรงนี้ด้วยจะเป็นค่าสมาชิก สี่ร้อย บาทแบบพรีเมียมนะครับ ส่วนนักศึกษานักเรียนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ราคาเพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้น และยังได้รับสิทธิพิเศษมีส่วนลดค่าป๊อปคอร์นส่วนลดนู่นส่วนลดนี่อีก และสำหรับท่านสมาชิก M-Gen ก็ ลองใช้ M-Pass ดูนะครับ พี่โอใช้ทั้ง M-Gen M-Pass เพราะว่ารอบไหนที่เสียเงินดูหรือว่าซื้อข้าวโพดหรืออะไรเนี้ย เราจึงได้คะแนนสะสมมา แลกของรางวัลหรือใช้เป็นหรือ M-Gen เนี่ยใช้เป็นส่วนลดในรอบปกติที่เรา ที่มันนอกเหนือจาก M-Pass ด้วย เพราะ M-Pass ปกติจะดูได้เรื่องละหนึ่งรอบนะครับ แต่บางกรณีอย่างเช่นใน สี่สิบห้ารอบเนี่ยเรื่องที่ซ้ำเนื่องจากหนังเรื่องเขาก็เพิ่มให้มาเป็น สิบ เรื่องเพิ่มให้อีก สิบ รอบ ก็คุ้มค่าครับสำหรับการใช้ M-Pass ของ Major Cineplex ครับ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับ ภาษาไทยและของสะสมเข้ามาเป็นเพื่อนเฟซคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ด้วยคำสุภาพ เอ่อ กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์และ <laughs> อยู่ตรงไหน และและกดกระดิ่งด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดนะครับ พบกันในไลฟ์ประมาณเดือนละสองครั้ง ถ้ายังไม่เจอไลฟ์ใหม่คลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูไลฟ์เก่าคลิปเก่าได้นะครับ ถ้าเป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอได้ยาวๆ แล้วถ้าถือป๊อปคอร์นโค้กเป๊ปซี่เข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วยนะครับ ตอนนี้พี่โอกำลังเพิ่งจะดูหนังเรื่อง ที่รอบที่สี่สิบ สี่สิบเจ็ดไปนะครับ เรื่อง Happiest Season ซึ่งเป็นหนังเลสเบี้ยนดีมากให้เก้าเต็มสิบกำลังรอดูหนังเกย์ครับ Ideal Home รอบสุดท้ายของรอบบินนี้นะครับ รอบสุดท้ายของ สามร้อย บาทนี้ สามร้อย บาท สี่สิบห้า เรื่องคุ้มจริงๆครับ แล้วพบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร